สวัสดีครับพ่อ
ครับ
เฮ็ดหยังอยู่พ่อเลิกงานไป
เลิกแล้วเลิกแล้ว
กินข้าวไปล่ะพ่อ
บ่แล้วมาฮอดจอดรถเดี๋ยวนี้
โอ้โห พักกินข้าวก่อนพ่อพ่อหรือจังได
ก็เอา รถแล้วคุณบ่ยากนี่
โอ้เอารถบ่พ่ออ้าวจวดจาดฟาดงาวรถงวดที่ผ่านมาเลขลางหมานบ่ล่ะพ่อ
ก็พอได้ปนได้แก้วนี่ล่ะ
เลขวิ่งคือจับคู่มาน้ำกันรถวิ่งเจ็ดกับหนึ่งวันนี้
แม่น
ได้หลายบ่
ก็ใครแน่อยู่ พอได้
โอ้
ซื้อปลาทูปลาแก้วไปอยู่ล่ะ
โอ้ <laughs> โอ้ยคือดีแต่นอผู้หมานนี่
<laughs> เอาเอาลางก่อนเนาะคือเก่าล่ะมันจังหมัน
เอาพ่อเอาล่างมันก็ได้ครับ
เออ จวดจาดฟาดยาวเลย เอาลางวิ่งสี่เด้อ
ล่างวิ่งสี่
กับศูนย์
สี่กับศูนย์ครับผม
อืม จับคู่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่หก
สี่หก
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
แมน
อืมจับให้พร้อมตัวนี้พ่อ
ครับ กลับไม่พร้อมแล้ว
อืมครับผม
เลขเลขสามสี่หางนี่ แล้วประเด็นก็เอา เอากันกันกันไว้ยักสองกูเหรอ
เอากันพ่อกัน
กันกันเบิ้ลสี่สี่
สี่สี่
อืมกับสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืมเท่านั้นล่ะ ลาง
ครับ
เสี้ยนวิ่งเสี้ยนแลนมักแลนมักวิ่งกันวิ่งไปโหลดศูนย์กับสี่ลางอย่างเดียว
อืมมั่นใจว่ามาล้างแน่นอนมันบ่พอศูนย์กับสี่
บ่มี แมนบ่บ่มีขึ้นบน
โอ้ครับผม
ก็ ว่ามันอยู่ลางกันคักหรือไม่
ครับ
เส้นวิ่งเส้นเมียกับวิ่งลงไปศูนย์กับสี่
จัดหนักๆโลดตีพ่อ
จัดหนักเลย เน้นเน้นไปที่สี่เด้อ
โอ้เด่นเด่นกว่าก็คือสี่
แมน สามารถจับคู่ก็ เอาสี่นี่แหละเป็นตัว ตัวเด่น
ครับ
มูติดสี่นี่
ครับผม
เอาวันนี้บนบัดเนี่ย
บนพ่อบน
บนเจ็ดกับหก
บนวิ่งเจ็ด กับหก
เออ เอาจับคู่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อืมเอากันสองหาง หกหกเจ็ดเจ็ด
กัน กันหกหกเจ็ดเจ็ด
อืม แล้วก็ จับคู่ สามตัวหางเดียว
เลขสามตัวหางเดียวพ่อ
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
อืม แล้วบัดนี้เอาเลขเอ่อวินวินบน
วินบน
หนึ่งหกเจ็ดห้า
หนึ่งหก เจ็ดห้า
แม่น เอาวินล่างบ่
เอาวินล่างน้ำพ่อถ้า เอฟ ซี เพิ่นอยากไปจับเอา
อืม วินล่างมันจะมีอยู่ เจ็ดสี่ หก ศูนย์
เจ็ดสี่หกศูนย์
แม่น ไอ้พี่น้องจับเอาเอง
ครับ
อืมแต่ว่า อันนี้ก็แจ้งวิ่งไว้ให้แล้วล่ะ
ครับผม
อยากวิ่งอยากเมียอยากแฟนก็วิ่งเลย มันออกวันที่สองเลยเนาะ
แม่นพ่อเลขงวดนี่ออกวันที่สองครับวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงาน
อืม อืมออกวันไหนก็ถือคือเก่ากันที่เขา
แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
บ่คือหมู่เนี่ยเลขนี่คิดว่านี่นี่
ครับ
เฮ็ดได้จังไดปล่อยไปจังซั่นบ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใด
ครับ
พอเว้าจังซี่ประจำได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นพ่อ
เออปล่อยแต่เดียวโป้งป้างจบ ม้วนเดียวจบ บ่มีกักสองกักสาม แต่ว่าเลขวิ่งนี่ คันเว้าว่าแม่นบ่พลาดนี่อีก
แม่นอยู่ดอกพ่อของพ่อนะ
จับคู่นี่ มันก็จับผิดจับถูกคือว่าล่ะวะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ ก็ถูกหลายกว่า นั่นอยู่ดอกวะ
ครับ บนนี่เจ็ดกับหกนี่เด่นตัวใดก็กันพ่อ
เจ็ดกับหกนี่ ทอทอกันวะ
มักโอมักทอกันเนาะบนเนาะ
แม่น ทอทอกัน แล้วก็ สี่กับศูนย์อีกก็ทอกันเด้
โอ้สี่กับศูนย์นี่ซ้ำกัน
ล่าง แม่นล่างนี่
ครับ
ศูนย์ก็ติ่มเราบ่ได้ดิ
ครับผม
เออที่ว่าเด่นแต่สี่จังสี่ก็บ่ได้จังซี่นะ
ครับ
ฮักฮักพี่เสียดายน้องอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
ก็เลยปล่อยออกไปทำนองนั่นแหละ บ่บ่แม่นปล่อยมันไป
ครับ
เป็นเป็นแนวทางให้พี่น้องเอ่อ จับที่ลอตเตอรี่เบิ่ง
ครับผม
มันเป็นนางบุญบอกว่าตีดอก มันต้องมีสักวันมันก็ต้องมีอยู่ดี
ครับ
<laughs> แต่ก็บ่แต่งเพลงดอก
ครับครับพ่อ
ต้องมีสักวัน
แม่นอีหลีเอ็นแล้วพ่อ
อืม บุญนำโชคหมานบ่ล่ะ
โอ้บ่หมานพ่อ บ่หมานเลยครับผม
อืม บ่พอได้ปนได้เจียวตัว
โอ้ยบ่ได้ปนบ่ได้เกี่ยวเลยพ่อ
<laughs>
ได้จ้ำเกลือแล้ว <laughs> พ่อ
นะ
บัดนี้โตไอ้ มักส่วนตัวบ่ว่าสิเป็นบนล่างนี่ มักตัวใด ในใจ
ในใจในใจนี่มักสี่ศูนย์กับ สี่หก
ล่างนี่มักสี่ศูนย์กับสี่หก
แม่นกับกับศูนย์หก
กับศูนย์หก
อืม สามสามหางว่าง่ายไป
ครับ
ฟันธงไปเลยสามหาง
อืม
มันมันมันมักจังซั่นไหม
พ่อคิดว่าศูนย์หกบนมันสิลงล่างสิบ่
บ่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 ได้คิดหมองหั่นคือมันมัน มันมาแบบนี้
โอ้สูตรมันมาแบบนี้
แม่น
โอ้ครับผม
อืม แต่ว่า สี่สี่นี่อยาก คันมองง่ายๆเลยเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแล้ว
อืมครับ
ศูนย์นี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
โอ้
จังซี่นะ ก็เลย มักแบบนั้น
ครับ
มันก็เลขได้หลายหางอยู่เด้แต่ว่าหั้งตัดออก โอ้ส่วนที่ตัดได้พี่น้องเอ้ย
ยากบ่พ่อเรียกว่านี่ยากบ่
บ่ง่ายสุดๆเลย
อืมครับผม
อืม ง่ายๆแบบง่ายๆล่างบนเฮ็ดง่ายๆ มันปอกแลกปอกแลกก็โลด
ครับ <laughs> คันเป็นง่ายๆจังซี่มันสิเข้ารถติ
แม่น ก็เป็นบุญนำโชคว่าเขาเก่าอยู่ดิแต่ว่าเดี๋ยวนี้บุญนำโชคบ่ทันได้ว่า
ครับ <laughs> ผมมักน้ำยุ่นแล้วบนนี่แหม
พี่
ครับ
อืม
บนตัวใดล่ะพ่อบน
บนนี่ ว่ามันเจ็ดหานละ
บนเจ็ดห้า
เออกับกับหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เออ แต่ว่า มันมันล่างนี่ เต็มร้อยแล้วไหม
โอ้มั่นใจล่างเต็มร้อยเลย
แม่น บ่ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นดอก หกบ่เป็นเก้าเด้อ
ครับ
<laughs>
<laughs>
หกมาเป็นเก้าเจ็ดก็คือเจ็ด บ่ได้ว่าโอ้ย เอ่อคัน กลับหางกลับหัวบ่สิว่าเป็นศูนย์เก้าศูนย์หกบ่สิว่า
ครับ
บ่บ่เป็นบ่เป็น ตามสูตรตามสูตรบ่ได้ลอกเลียนแบบ
ครับผม
ง่ายๆ
ปล่อยเทียเดียวจบ
บ่อยที่จะจบ ไปเอ่อ เอาเลขบ่น่าลงทุนนำบ่
เอาพ่อเอาเลขบ่น่าลงทุนครับ
เอาล่างเอาแปดไป
เลขไม่น่าลงทุน
อืม แปดกับสอง
เลขไม่น่าลงทุนล่างแปดกับสอง
อืม คิดว่าบ่เกิดเลยล่ะ
ครับ
เกิดไม่ได้
ครับ
อืม บัดนี้ บนนี่สองอีกตัวหนึ่ง
บนสอง
แปดอีก
แปด
อืมสามอีก
สาม
อืมเอาจัดไป นั่นละเอาไปสามตัวเท่านั้นกันแต่ว่า
ครับ
สาใจอยากเอาจับคู่ให้คนละมัน คนที่ว่าโม่โพดนะ
โอ้
<laughs> เอาเฮ็ดซื้อเจ้าของไหม
ครับ
อืม ไว้ให้ เอฟ ซี จับหาลอตเตอรี่เบิ่งครับผู้ใดดวงดีก็ได้หลายใครดวงบ่ดีก็ได้หน่อยไปกันละ
ครับ
ไม่ หลุดมา จับคู่ก็เขาเลขวิ่งเขานี่เพราะว่าอยาก บ่อยากปล่อยไปคนเดียวเดี๋ยวนี้
ครับ
มันเหมือนมาตำปิ้งครับว่าเห็นกันเนาะเอาต่อ คนนี้
ครับ
บ่เห็นบุญนำโชคโทรมากับโอ้ย มิตรลี บ่ปล่อยอีกแล้ว
<laughs>
จังไดก็ฝากเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนี่ย
ครับพ่อครับ
ให้ เอ่อ คันบ่มักก็อีหยังกว่าเพิ่นว่านั่น
ขันบ่มากะพาน
แม่นบ่มักก็ผ่านไป อืม บ่ต้อง สนจิตสนใจอีหยังคันเฮาบ่มักบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังมักก็จัดไป
ครับ
อืม บุญนำโชคคือกันเลยให้ จัดไปโลด
สีดึกน้ำพ่ออยู่งวดนี้ เบิ่งส่งพ่อมั่นใจเด้งวดนี้
ว้าย วันจำจับว่างได้หมดเลย
ถามว่ามั่นใจบ่กับมั่นใจคู่งวดนั่นแหละแต่งวดนี้ เป็นแปลกๆสัมภาษณ์พ่อเป็นแปลกๆเบิ่งส่ง
อืม
เลขสีเขาอยู่
โอ้ยเข่าเข่าเข่ากันบุญนำโชควางกันเรา เทียนซองเพิ่นมักน้ำบ่ล่ะเพิ่นบอกเพิ่นเอาน้ำนี่เด้อวันนี้เสียตายเด้
สิบอกให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งอยู่พ่อ
อืม
สิเอาแก้ขึ้นจากบาทเนี่ยซั่นนี่
เสียใจเด้เสียใจเด้
<laughs>
<laughs> เอาจังซั่นล่ะฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
ไฟดับแล้วเอ้ยไฟปิดแล้ว
อ่าโชคๆมันๆเฮงๆทั้งบุญนำโชคหมู่นั่นล่ะ
ครับ ครับ
เอฟ ซี หลายๆ
ครับ
อืม บ่มีหยังฝากแล้วก็มีส่ำนี้ล่ะฝากให้ได้ส่ำนี้
ครับครับพ่อครับ
เออ
เอาขอบคุณพ่อครับที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ครับผมครับ
เออไปขายปลาน้ำฝนเลยเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ไปแล้วบ่พ่อ
ไปสองมือแล้ว
เอา เอฟ ซี ที่ผ่านเสียนนั่นก็อย่าลืมไปอุดหนุนพ่อเด้อพ่อขายอยู่ไสเกาะเอาฝากร้านสักหน่อย
มอง มองเก้าล่ะที่แยกแจ้งเรื่องการ
ครับ
ทางไปบลบือนี่แหละทางศูนย์มิตรศูนย์นานา
ครับ
เที่ยวไปบลบือปั๊บเจอเลยร้านแรกที่นั่นล่ะ
ครับ
ตากแดดแมบแมบเมื่อละสองมือพี่น้องเอ้ย
ครับ
บุญนำโชคมาทางนี้ก็มาเปลี่ยนน้ำแหน่
ครับได้ครับพ่อ
<laughs>
ฝาก เอฟ ซี นะครับ ที่ผ่านไปเส้นนั่นกา ล่องเข้าไปหาพ่อเบิ้งอ่า
อืม
ไปถาม เปลี่ยนอ่ายางปัดน้ำฝนได้เลขพร้อมได้รวยพร้อม
อืม เอาตัวดีๆเลย
ครับผม
จัดจัดหน่อยมาเบิ่งน้ำกันโลด
ครับ
<laughs> โชคโชคมันบานทุกคนทุกคนนะ
ครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อครับ